ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือกำลังทำอะไร ถ้าเสียงเชียร์ในหัวใจไม่เคยจางหาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมกันปลุกจิตวิญญาณกองเชียร์ แล้วส่งแรงใจเชียร์นักฟุตบอลไทย เพราะศึกในครั้งนี้เราจะเชียร์ให้สุด จะดีใจให้สุด และจะทำมันให้สุด ด้วยสปิริตของพวกเราคนไทย นักเตะทุกคนและไดกิ้น Blue Spirit ทำมันให้สุด ไดกิ้นเชียร์บอลไทย มุ่งสู่ชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบ ให้พวกเรามันที่สุด และภูมิใจที่สุดไปกับไดกิ้นผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ
การพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล หรือกีฬาเพศอื่นๆ ปัจจัยสำคัญหรือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งคือเงิน เราได้รับการสนับสนุนจาก รัฐบาลเพียงบางส่วน แต่ก็ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์คือหัวใจหลัก ในการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติ สโมสร หรือในระดับสมัครเล่น การที่ เรามีสปอนเซอร์ที่ดี หมายความว่าเราก็มี เงินเพียงพอที่จะใช้พัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล บริษัทไดกิ้น ได้ก้าวเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หนึ่งราย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความ ยากลำบากของทุกคน วงการธุรกิจหรือธุรกิจทุกประเภทก็ได้รับผลกระทบ นับว่าบริษัทไดกิ้นมี คุณูปการกับวงการกีฬาฟุตบอล ถึงแม้จะเป็นช่วงแห่งความยากลำบาก บริษัทไดกิ้นมองเห็นเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล ผม ในนามของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ แฟนบอลชาวไทย คนไทยทั้งประเทศต้องขอขอบคุณบริษัทไดกิ้น ไว้ณที่นี้ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลได้รับนั้น จะนำไปสู่การ วางรากฐาน การพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลอย่างแท้จริง
サッカータイ代表監督の西野でございます。
今回は、コロナ禍の非常に世界的にも厳しい、社会的にも本当に厳しい中、サッカー界のダイキンさんにはメインスポンサーになっていただき、本当に感謝しております。ありがとうございます。ダイキンさんのたくさんの強いサポートにお応えするために、我々、タイ代表サッカーチーム、いい成績を残して、その恩返しをしたいと思っております。
สวัสดีครับこんにちは皆さんผมชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาขอขอบคุณ ที่ไดกิ้นนะครับแอร์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ เข้ามาสนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ ก็ อากาศที่ไทยอาจจะร้อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ทุกอย่างน่าจะเย็นขึ้นครับ เพราะ แอร์ไดกิ้นเข้ามาครับ รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมอุ้มเทียทรนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับไดกิ้นนะครับ ที่เข้ามาเป็น ผู้สนับสนุนให้กับทีมชาติไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามา support และดูแล ทีมชาติไทยนะครับ ก็หวังว่าเราจะ ช่วยพัฒนาแล้วพัฒนาวงการและเติบโตไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันกับทีมชาติไทยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามา support และสนับสนุนให้กับทีมชาติไทยนะครับ
ในโอกาสนี้ในนามของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และ บริษัทไดกิ้นขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทย พี่น้องประชาชนคนไทย ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ซึ่งจะทำหน้าที่ตัวแทนของคนไทยทั้งชาติในการแข่งขันที่ประเทศ UAE แรงใจกำลังใจที่มาจากผู้สนับสนุนสปอนเซอร์แฟนบอลชาวไทย จะเป็น กำลังผลักดันให้ นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย และผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถสร้างผลงานที่ดี และสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยทั้งชาติ
なかなか国内では試合をしてそういう発信をする機会がありませんけれども、国民の皆さんのたくさんの応援を受けて、タイ代表精一杯いい成績を収めるように活動していきたいなと思っています。
อยากจะฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจส่งกำลังใจให้กับนักกีฬา นักฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นทั้งนักฟุตบอลชายนักฟุตบอลหญิงนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และ การคัดเลือกฟุตบอลโลกใกล้จะมาถึงแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจ พวกเราจะทำให้สุดความสามารถครับผม
ช่วยเชียร์ทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกที่กำลังจะถึงด้วยนะครับ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับ ทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ก็เชื่อว่าทีมชาติไทยจะผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบในรอบ 12 ทีมในรอบต่อๆไปได้แน่นอนครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์ด้วยนะครับ